เฮีย
มีบางอย่างกำลังแตกที่ไม่ใช่บอลอ่ะ
ครับส่งมาตรงนี้ดิ
ว่า soundboard ไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย
โดนกลืนกินไอ้เหี้ย
วิ่งเหลืออีกหนึ่งก๊อก
โดนกลืนกินไอ้เหี้ย
กูกดเลยไอ้เหี้ย
โดเรมอน
ไม่บอ
โอเคท็อปรู้นะต้องทำอะไรอ่ะ
ใช่
แย่ละ
โคตรได้จะมันได้จังหวะพอดีเลยโล่งมากอ่ะ
ที่หนึ่งทางจริงเลยเพนิน
โอ้ยอย่าลืมครั้งมึงท้าคนจะไม่สามารถรับได้ไอ้แป๊บแม่ง มึงทำให้คำสาปชิโอแม่ง
แย่ไม่ทำอะไรลงไป
ชาจูคงบัตไทย
โดยเดี๋ยวมันจะคอมโบเตะดิ้งดองเฮ้ยไม่หวะเรามี แล้วเขาก็จะกดสกิลออกมา
กูทายิงปกติเลย
มันก็มีแค่ยิงปกติเปล่าวะ
โย่มึงอย่าลืมท้าใครไม่เคยรับได้
ยืดได้จนหมดแล้วเว้ย
โอเคโอเค โอเค ระยะห่างอีก2 ลูก
คนยืนเลยยืดเวลา final boss อะโดนกูยืดเวลาไป
ไม่ต้องทำอะไรฮะยืนรอรับบอล
โคตรปฏิกิริยาเคมีไอ้เหี้ย
ก็ไม่ใช่ใส่
คู่ใหม่คู่ไอ้เหี้ยคู่ใหม่ของชิโด
โอ้ยว่าโกกัสไต ไดเรกโตชูในตัวแรก
ทำอะไรวะเมื่อกี้ ปฏิกิริยาเคมีรุ่นไหนวะไอ้เหี้ย ระยะนั้นน่ะนะไคเซอร์แตกเพลงเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบไอ้เหี้ยรอยสักหลุดไปแล้วอ่ะ
มันแตกเพลงหลายรอบเลย ยิงโกยิงแมงนัดใส่กูแต่กูยิงนิ่ง
เอาเฮ้ยสนาม
ไปเลย
กูละเคี้ยวเลยอ่ะมาจากไหนวะบอล
กระเคี้ยวเลยชิโดกำลังนั่งแดก KFC เลย
ไม่กินข้าวออกมาแล้วสนามบอกมาเลยดิ
ไอ้เหี้ย
กันด้วย
กูว่าทรงนี้แบบว่าไอ้เหี้ยคิงอัปเดตปุ๊บไอแพดแม่งกดรัว
กูให้โอกาสเตะเข้าไปปล่อยมันเตะเข้าไปน่าสงสารเกม
ๆไม่ต้องอะไรเหี้ย
ส่งกำลังมาเลย
หลอกเลยเมื่อกี้
เตะหลอกกูเลยเหี้ย
เข้าไปท็อปไทยเปลี่ยนรสชาติ
ไม่ได้คิดไปเองเลย
แล้วส่งให้จริงไงแล้วส่งให้กูจริงไง
โคตรที่หลอกทั้งทีมตัวเองหลอกทั้งทีมเขาไอ้เหี้ยเมื่อกี้
น่าจะไม่กลัวก็ได้นะมั้ย
แล้วก็สแปมคิวไป รู้ด้วย
แล้วกด
แล้วก็สแปมคิว
โขรถ แล้วกู
ไม่เข้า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 
เอาสนามเป็นไรสนาม เกินลูกวิ่งเลยเหี้ย ไอเวทอีสกี้ เอาไอ้เวยอิสกิ
โอ้ยโอ้ย
สวยอิสกิ คือใส่เสกายอิโรสกายกาโวโอเลด้า เสกายเอาหายไป
เกมวิ่ง
วิ่งหายไปแล้วไอ้
ลูกวิ่งลูกวิ่งวิ่งทะลุมิติไปแล้วเย้ย
เอาสถานมึงลิกจิกิลีทำไมวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูแม่ง
เขายังไม่ปล่อยแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กูเฟิร์สกูโฟใส่ตอนแอมแฟด
เมื่อกี้มึง rider kick กูเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โห มึงกระโดดได้ไงไอ้เหี้ยมึงกระโดดแย่อะ
เตะหัวเลย
มัน rider kick กูไอ้เหี้ยฟาวฟาวไอ้สัส
ถ้าเป็นเกมนั้นก็บอกเลยโดนฟาวไปแล้วอ่ะ
มันกระโดด rider kick กู
ลูกเตะจิตวิทยาดิ
ไม่ใช่กดไม่ทัน
จิตวิทยาจริงกูยังไม่รู้นะว่าจะเตะไปทางนี้
เองแม่งหมดก่อน
ตั้งแต่เพื่อนร่วมทีมพี่รู้เลยว่าต้องเตะไปทาง
อะไรวะ อะไรวะ แล้วกูหันหน้ามามองสถานด้วยครับ
โอ้ทำไมบอลมันเลี้ยววะ
กูให้โอกาสมึงยิงใหม่ เอาเฮียคิงเลยเฮีย
มึงจะส่งให้คนบนอัฒจันทร์ด้วยได้นะเว้ย
เงยขึ้นมองบนเลย
ลูกบอลมึงยังไม่ได้เซ็นลายเซ็นเลยมึงจะส่งให้คนบนอัฒจันทร์นี่
ไว้โอกาสเลย
ได้ขอบคุณมากขออนุญาตใช้ท่าเล่นพี่เลนะครับขออนุญาตไป
ส่งให้เกียวดิ
set up ก่อน
ซาเอะมันจะยิงเข้ามุมนี้นี่หว่า
เดี๋ยวฝากบอลหน่อยดิ ส่งมาดิ เอาเฮ้ย
ไม่ขวาง
เอาเฮ้ย
ไม่รับขวาง
กินเลย
ถอยไปเลย
แย่มันจะกินกูเหี้ย พี่ว่าทำไมไม่อยู่ตรงนั้นให้กูยิงบอลให้อ่ะ
ไม่
<laughs> มันรู้แล้วเว้ย
วะ เออบล็อกทันวะ
ร้องเลย
เนี่ย
โดนคู่องค์ไง
ได้ไงวะมันบล็อกทันได้ไงก่อน
โดนคู่องค์ไง โดนคู่องค์
ครูองค์นั่นนายหักหลังเราเหรอครูองค์
ประตูกู
เอาบอลกูมันเอาบอลมาดิประตูกู
เมื่อกี้ถ้าเกิดได้ยินเสียงไมค์กูเป็นอย่างเหี้ยจะต่อยเหี้ยคาซีนอยู่กูสาบสาบ
พี่โอมึงต้องกระโดดให้ได้นะเว้ยพี่โอแต่มันมีโอเลโนดาเพราะงั้นขอให้ไปทำประตูนะ
กูมีโหมดนะเว้ย
ไม่เว้ยยันโดริโซอยู่นู่นโดริโซอยู่นู่นอันนี้นางหนีเว้ย
มาสิ
ตัวเลย
หลอกเลย
มันจะเกินเท้า
แล้วมันจะรู้เว้ยกดท่าขู่ไปจะกดท่าโง่ๆไปก่อนนะ
กดยิงครั้งหนึ่งอ่ะแล้วกดอ่ะ ยิงหลอกอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยกดใช้สเปซเต็มที่แล้วเนี่ย
มันทำสลายหายภายในเสี้ยววิอ่ะ แต่จะเสียบอลไม่ถึง2 วินาที
ไม่เป็นไรเก็บมาให้ได้กูล็อกโหมดฝั่งนู้นเลย นั่นเลยคือหน้าที่ของกู
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ฝั่งนู้นเล่นเฮียอะไรกันบ้างวะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ ก
ใกล้ไปป่ะ
็
เอสิพอดีไอคู่มากูเมนไอคู่อ่ะเวลามันกู
ไม่รู้อาจจะพร้อมกันได้เลย
ไนชูด
อิสกินะเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
พูดแบบนี้อย่าให้แพทต้องไอ้เหี้ยล้วงกระเป๋าและทูกันบอลเล่นะเว้ยทูกันไดเรกชูดไอ้ POV Blue Lock ภาค2อะลูกอิสกิไอ้เหี้ยพ่อครับพ่อทำประตูนั้นได้ไงเหรออ๋อพ่อใช้ทูกันวอลเล่อะยิงไปหมดแม็กเลย
วิตามิน B12 วิตามิน K วิตามิน A โป้
กองหน้าเขาหายกองหน้ามันออกเกมไปแล้วคือซาเอ๋เว้ย
เรียบร้อย ซ้ายหลอด ทำไมมันเป็นลูกตรงวะ
คือพี่อะไรตรงได้ด้วย กูรอโคตรนานไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้แบบว่ามือประตูแม่งตาเต้นหัวใจบิดเบี้ยวไอ้เหี้ยกูเตะง้างโคตรนานก่อนที่กูจะกดเฮียพี่
น่าสงสารอะ
ไปเลย พ่อหนุ่มสเวนเซ่น
พวกหนูไม่ซื้อ
ยังส่งปากกูเลยเนี่ย
รายการคนถึงจะเป็นเส้นแล้ววะ
แต่กูพูดจริงนี่วะไอ้เหี้ย
รัสเซียนกูรัสเซียนรัสเซียน
โอ้ยเข้าได้ What the fuck รัสเซียรูเล็ต What the fuck รัสเซียรูเล็ต
มันหมุนอย่างเหี้ยมันหมุนอย่างเหี้ยเลย
อะไรวะ
มัวแต่เต้นบัลเล่ต์
โอ้โห
โคตรไกลเลยนะ
นะบอลกู
ออกไปแล้ว แล้วก็ออกไปแล้ว เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาด้วย
กลับมาแล้ว
ส่งให้ใกล้ๆเลยเอาเฮ้ย
ฝั่งกูมีโรนัลโซ่
เอาบอลไปไหนแล้ววะ
ฝั่งกูมีโรนัลโซ่สองคนเลยเว้ย
ร้อยกับกีฬาก่อน
ง่ายดี
ส่งให้ใกล้เหรอไอ้เหี้ยอีบะโบได้ดูเด้อ
จบแล้ว
โอ้โห
แบบ
พี่ชายเล่น Blue Lock รีบออยู่ไอ้เหี้ย
ผู้ชายเล่นบุญพี่ชายเล่น Blue Lock ไรบอลไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันต้องยิงลูกบอล
ยิงให้เข้านะเว้ย
แล้วก็
มึงพูดเหมือนมันมีลูกแปลกๆไอ้เหี้ยโรนัลโซ่ไอ้เหี้ยเว้นแต่ว่ากด ulti อะ
โอ้พี่ชายพี่ชายไปแย่งบอลให้กูจับบอลยังดีกว่าไปจับไปแกวหน้าเลย
โอ้
มันโค้งเหรอ
ก็
เอาเฮ้ย
พี่ชายคิดว่า Blue Lock รีวอลเล่นได้เนี่ย
เข้าเฉยเลยเป็นเข้ามุมล่างพอดีไกกี้
ดูตา
เกมมันก็ direct shoot เหมือนกันนะเนี่ย
เป็นคนอย่างนี้
แนวของนายออกมา
ครับส่งมา
โอ้เฮีย ยิงเลยเพื่อน
ไม่เข้าหรอก ตัวกระจอก
โอ้โหไม่เข้าหรอกไม่เข้าจริงนี่
ยิงเลย
วิชายิงลูกโป่งไว้มากมันไม่ใช่
เฮ้ยนี่มันยืนรอแค่เมื่อไหร่
จิตวิทยาเนี่ย
เมื่อกี้ปิงเนี่ยเกือบไปแล้ว
โยนธรรมดา
จบแล้วอ่ะ เอา เข้ามือเลย
ไม่เคยหลุดจากโกย
มันใช้ทุกอย่างที่มันมีแล้ว
โอ้
เอาทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาทุกอย่างที่มันมีแล้ว
โอ้โหไอหมอนี่เขาแหลกมากเลย โอ้โหไม่นี่จะไม่ใช่โกของแกสุคุนะ มันของฉันยังไงล่ะ
ธนาคารเข้าไปใหม่แล้วนุ้ย
องค์วาตารุยังไงล่ะ
ให้แบบเลย
โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยเซิร์ฟกูมีคน leak โลกิสไตล์ไอ้เหี้ย
โอ้
มันพุ่งปูดปาดปูดปาดไปมาไอ้เหี้ย มัน leak โลกิไอ้เหี้ยแม่งแหลกไอ้ เอาเฮ้ย เปิดโหมดเลยเหรอไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูกูจะขโมยโกมึงกูเป็นเอสอีสเตอร์ไอ้เหี้ย
เอดเลยด้วยเป็นคนกินเอ็ด เขียนเลยคนไทยฟังเอ็ดอีสเตอร์คนกินเอ็ดแล้ววะ
ตอนนี้สุคุนะงงแล้วไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่มันบล็อกลูกกูจะชนะอยู่แล้วเชียว กู defensive state ใส่ไอ้เหี้ยใส่ใครเสื้ออิมแพคแม่งเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่กู ไอ้เหี้ยกูตอนนี้กูจับคอเสื้อไอ้เหี้ยสุคุนะอะไรไอ้เหี้ยเป็นยังไงล่ะรู้สึกยังไงล่ะที่เป็นตัวตลกในเรื่องราวของฉันน่ะ
เล่นใหม่
เมื่อกี้มันยัง
เอ็ดอีเตอร์ไอ้น้อง
พูดใส่โกกูเลย
กูบอกว่าลูกยิงขนาดนี้มันยิงไม่ได้รับไม่ได้หรอก น่าจะ defense ขนาด
สนามกูลูกเตะลูกเตะ
แล้วพวกกูเดินฟาร์มออร่าเลย
ปกติกันปาตึงปาโจ ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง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 ปิดชิปล็อกแล้วกด A ไม่กด S กดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ W อะ บาบาร่าชาโดโมนาใจเหี้ย
เรียบร้อยออร่ารู้เลย
เตะไปเข้าออร่าทั้งหมดมึงพังเลยสนาม
กูเล่นชิว
ออร่ามึงแตกสลายเลย
อ๋อ แต่ถ้าเมื่อกี้เป็นกูยิงเข้าแล้วเลยแย่แล้วเขาเอาจริงแล้ว
มันเลี้ยงปี
เขาจริงแล้วเขาจริง
เขาปลดโซ่ตัวแล้ว
เขาปลดโซ่เขาปลดโซ่แล้วเขาปลดโซ่แล้ว
แต่พวกมึงเขาปลดโซ่เขาเอาจริงแล้ว
เซไกโรสไตก็อ้าวหายไปเลยเขาวิ่งไปไหนแล้วเร็วมากเลยมองไม่ทัน
เขาเร็วเกินไป
ยาวเท่าหนึ่งไหมมันครับ โอ้ดาวเป็นคนน่ากลัวเลยว่ะ
ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย
ก่อน
โหทีมมึงเยอะมากเลย
ได้ไงวะ
ถึง
ได้ไงวะ
ถ้ากูแพ้ถ้ากูแพ้กูเกินกูท้าต่อย
แพทเอาไหมกูดิเอาไหมกูมั่งดิแพทขอลองมั่งดิ
เนี่ยถ้ามึงยิงเข้ากูไปท้าเซไกน้องท็อปเลยเนี่ย ได้แน่นอน
กูเดินออกเลย กูเดินออกเลย
ไม่ยิงเลยไม่กูตั้งตัวเลย
กูเดินออกเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มึงอยากให้กูแข่งขนาดนั้นเลย
กูเดินออกเลยมึงแท้